ในช่วงที่แล้วนะครับ เราได้เดินทางไปรู้จักกับมีดเหน็บ มีดสัญชาติไทยแท้ๆที่หุบกระทิง แต่ว่ายังมีมีดอีกประเภทหนึ่งครับ ที่กลุ่มคนรักมีดทั่วโลกอยากจะมีไว้ในครอบครอง เพราะถือว่าเป็นมีดที่ผสมผสานความคม เข้ากับศิลปะบนใบมีดที่สวยงามครับ นั่นก็คือมีดเหล็กลายครับ ผมจึงได้เดินทางมาที่บ้านเหล็กลาย ตลาดน้ำอัมพวาครับ เพื่อตามหากันว่าเหล็กลายที่ขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามนั้นจะเป็นยังไงครับ
มาไม่ผิดแน่นอนครับเพราะว่าหน้าร้านนี้ตอนนี้เห็นเป็นแผงนะครับมีมีดต่างๆนานา เป็นลวดลายนะครับเหมือนกับที่เราเห็น พี่สหปะครับ
อ๋อครับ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 สวัสดี
อ๋อสวัสดีครับพี่ทำอะไรอยู่ครับ
ก็พอดีตกแต่งจัดมีดนิดหน่อย
โอ้โหมีนี่มีดเยอะมากเลยพี่ แต่ที่เห็นนี่ป้ายก็เขียนอยู่ว่ามีดเหล็กลายแคลปดามัสกัสนี่คือที่เราเห็นอยู่นี่คือมีดเหล็กลายหมดเลยครับ
ใช่ครับเหล็กลายทั้งหมดครับเป็นเหล็กลายที่ตีเหล็กร้อนในเมืองไทยนะครับงาน
อ๋อ
handmade
มีดเหล็กลายหรือที่ภาษาสากลเรียกว่ามีดดามัสกัสนั้นนะครับ มีจุดกำเนิดมาจากแถบตะวันออกกลาง เป็นเทคนิคการตีมีดโบราณให้เกิดลวดลายบนใบมีดด้วยแรงมือช่างครับ และด้วยความสวยงามแปลกตาไม่เหมือนใครนี่เองครับ ทำให้ปริมาณความต้องการจากนักสะสมมีดทั่วโลกสูงมาก จนถึงกับต้องมีการพัฒนามาใช้เครื่องจักรในการผลิตออกมาเป็นแผ่นเหล็กลายสำเร็จรูปนะครับเพื่อจำหน่ายให้กับช่างทำมีดได้นำไปตัดและก็ขึ้นรูปเป็นใบมีดได้เลย แล้วก็ส่งผลให้มีดเหล็กลายที่ทำมือแบบดั้งเดิมนั้นนะครับ ทั้งหายากแล้วก็ราคาสูงมาก แต่เชื่อไหมล่ะครับว่าในเมืองไทยของเรานั้นนะครับ ก็มีช่างที่สามารถตีเหล็กลายด้วยมือได้ และความสวยงามนี่ไม่แพ้ใครเลยนะครับ และที่สำคัญกว่านั้นครับ น้อยคนนักที่จะเคยเห็นขั้นตอนการทำครับ
แล้วอย่างนี้ที่ที่ที่ว่าบ้านเราทำนี่จริงๆทำที่ไหนครับ
ตีที่บ้านปากบึงที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี
ราชบุรีแล้วถ้าจะไปดูนี่เขาเขาเป็นความลับแบบสุดยอดวิชาไหมพี่ฮะ
ถูกครับ เอ่อไม่ไม่เป็นความลับครับให้ไปดูได้
ไปดูได้
ใช่ครับไปดูได้
ส่วนใหญ่เขาต้องไปกี่โมงกี่ยามครับเขาตีกันตลอดเวลาไหมพี่สห
ถ้าตีไม่ได้ตีกันตลอดเวลาไม่ได้ตีทั้งวัน
อืม
จะตีกันตั้งแต่ประมาณตีสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะตีสาม
ใช่ครับ
และเมื่อเดินทางมาถึงที่บ้านเหล็กลายของช่างสุยนะครับ บรรยากาศก็มืดสนิท มีเพียงแสงไฟจากโรงตีมีดครับ
สวัสดีครับช่างสุยป่ะครับโอ้มาตีสามเป๊ะเลยตามเวลานั้น <laughs> กำลังทำอะไรอยู่ครับไหว้พระครับ
ครับผม เอ่อไหว้เอ่อหิ้ง หิ้งพระแล้วก็เป็นหิ้งครูด้วย
อ๋อไปทำนี้ทุกทุกเช้าทุกตีสามนี่เหรอครับ
ครับทุกทุกเช้า
อ๋อครับ แต่ก่อนอื่นครับเพราะสงสัยว่าทำไมจะต้องมาตีกันตอนดึกขนาดนี้ <laughs> ไม่ตีกันตอนสว่างสว่างครับต้องมาตีตีสาม
มันจะดูสีเหล็กได้ชัดเจนกว่า
อ๋อมาแล้วเดี๋ยวอันดับแรกวันนี้เหล็กลายนี่ขอดูหน้าตาเหล็กก่อนได้ไหมพ่อ อ๋อนี่ครับโอ้โหมันหนาเงี้ยพ่อ
อันนี้มันเป็นเหล็กกล้าอันนี้เหล็กอ่อน
สีอ่อนกว่าคือเหล็กเหล็กอ่อน
ใช่ ใช่
ถ้าสีเข้มนี่คือเหล็กเหมือนกันแต่เป็นเหล็กเหล็กกล้าแข็งแข็งกว่า
ใช่ ครับ
ซึ่งเหล็กที่ซ้อนกันอยู่นี้นะครับจะมีอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด ชั้นด้วยกัน เป็นการเรียงสลับระหว่างเหล็กกล้า หรือว่าเหล็กที่มีส่วนผสมของคาร์บอนสูง กับเหล็กอ่อน หรือว่าเหล็กที่มีคาร์บอนผสมอยู่ต่ำครับ ซึ่งก็จะถูกเชื่อมติดกันเป็นก้อนหนาๆแบบที่เห็นนี่แหละครับ
แล้วยังไงต่อครับ
แล้วนี่เราก็ไปชุบชุบโคลน
จากนั้นนะ อ๋อทำไมต้องชุบอะครับ
เวลาเผาองศามากๆเนี่ยมันจะเป็นตัวเชื่อมประสานก็โคลนธรรมดาเนี่ย
ดินโคลนทั่วๆไปนี่เลยเหรอฮะ
ก็โคลนทั่วไปนี่นะ
อ๋อเอาไม่ไม่เอาไปชุบดินชุบโคลนนี่มันจะเวลาเผามันจะไม่ประสานกันนะฮะ
มันประสานแต่มันไม่เนียนเหมือนเหมือนที่เราชุบดิน
เอออันนี้เป็นแบบว่า เรียนมาจากอาจารย์จากจากวิชาโบราณเลยเนาะ
ครับ
และเมื่อชุบโคลนแล้วก็จะเริ่มก่อไฟในเตาด้วยถ่านไม้รวกนะครับ ซึ่งถ่านไม้รวกนี้จะให้ไฟที่แรงร้อนเร็ว จากนั้นจึงใส่ก้อนเหล็กเข้าไปในกองถ่านครับ โดยความร้อนในเตานั้นจะสูงกว่า หนึ่งพัน องศาเซลเซียสเลยละครับ
ไฟแรงก็ไม่ได้เพราะว่า
ตอนนี้นะครับเหล็กที่เป็นชั้นๆนะครับสิบเอ็ดชั้นถูกใส่เข้าไปในเตาแล้วนะพออะไรอย่างนี้จะรู้ได้ไงว่ามันใช้ได้แล้วครับเรามองไม่เห็นเลยว่าเหล็กมันอยู่ตรงไหนนะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวต้องพลิกพลิกพลิกหลายรอบคือให้มันระอุความร้อนมันดึงความร้อนเข้าไปในเนื้อเหล็ก ครับ
แล้วจะดูยังไงอะว่ามันจะ
ครับ
ดูยังไงว่ามันได้แล้ว
คือ คือมันต้องนวลไปหมดสีคล้ายๆ ไม่มีสีแดงแล้วมันจะนวลขาวคล้ายๆนีออนเงี้ยสีขาว
อ๋อสีเหล็กจะเป็นสีขาวนวลคล้ายนีออนเลย
ระหว่างที่เผาเหล็กนั้นนะครับ ช่างสุยก็จะใช้คีมค่อยๆพลิกเหล็กไปมา พร้อมกับคอยสังเกตสีของเหล็กไปด้วย จนเมื่อผ่านไปไม่นานครับ ประมาณสัก สิบ นาที ตอนนี้เหล็กก็ร้อนได้ที่แล้วล่ะครับ
ตอนนี้นะครับเหล็กเหล็กที่พ่อเผาออกมานะครับเป็นสีแบบขาวนวลสวยก็ออกมา พอได้ที่ก็ออกมาที่เครื่องจักรนะครับเป็นเครื่องตอกปั๊มลมนี่นะครับ แล้วก็ทำการต่อกระแทกไปรอบๆเหล็กนะครับทุกด้านเลยนะครับโดยบังคับนี่ใช้เท้าเหยียบนะครับในการบังคับการตอกโอ้ย ตอกทีนี่ลูกไฟเมื่อกี้กระเด็นเลย
เหล็กที่ร้อนนะครับจะถูกตีกระแทกจนค่อยๆบางลงครับและเมื่อเหล็กเย็นตัวลงก็จะถูกกลับเข้าไปเผาในเตาใหม่แล้วก็นำกลับออกมาตีอีกครั้งทำซ้ำไปซ้ำมาครับจนกระทั่งได้ความบางตามที่ช่างต้องการแล้วช่างสุยก็จะใช้เหล็กสกัดตรงกึ่งกลางของแผ่นเหล็ก แล้วก็พับทบเข้าหากันครับ จากเหล็ก สิบเอ็ด ชั้นในตอนเริ่มต้นก็จะกลายเป็น ยี่สิบสอง ชั้น ซึ่งก็จะต้องทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งได้จำนวนชั้นทั้งสิ้น แปดสิบแปด ชั้นครับการทำให้เหล็กเกิดลวดลายบนใบมีดนั้นนะครับค่อนข้างจะมีกรรมวิธีที่ซับซ้อนนอกจากการตีอัดเหล็กแล้วก็ยังจะมีการสอดเหล็กเพิ่มเข้าไปอีกชนิดนะครับ เพื่อจะทำให้เกิดลวดลายที่สวยงามขึ้นรวมไปถึงขั้นตอนสำคัญก็คือการบิดเหล็กครับ ซึ่งขั้นตอนการบิดเหล็กนี้นะครับก็จะทำให้เกิดลวดลายที่โค้งมนวนอยู่ในเนื้อเหล็กครับ
ตอนนี้เหล็กที่บิด เหล็กที่ตอนนี้ตีเป็นเป็นทรงกระบอกแล้วก็บิดแล้วนะครับเพราะว่าเราไปไปตอกอีกครั้งหนึ่งให้ให้บางลงมาครับ
มาถึงอีกขั้นตอนสำคัญที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของมีดช่างสุยเลยนั่นก็คือการค่อยๆพับเหล็กตามแนวยาวครับ แล้วก็วางสอดเหล็กกล้าไว้ตรงกลางซึ่งเหล็กกล้านี้นะครับก็คือใบมีดนั่นเองครับซึ่งความยากของช่วงนี้ก็คือการตีประคองให้เหล็กกล้าที่จะเป็นคมมีดเนี่ยนะครับอยู่ตรงกลางพอดีไม่พลิกซ้ายพลิกขวาเพราะว่าถ้าพลาดขึ้นมาสักนิดนึงแล้วก็มีดทั้งเล่มนี้ก็เป็นอันสิ้นสภาพไปในทันทีเลยละครับ ถึงตอนนี้นะครับเวลาก็ผ่านไปราวสามชั่วโมงแล้วล่ะครับแต่ว่าช่างสุยก็ยังไม่เหน็ดเหนื่อยเลยนะครับค่อยๆตีเหล็กที่ห่อหุ้มคมมีดไว้อย่างบรรจงเลยนะครับจนกระทั่งกลายเป็นเนื้อเดียวกันจากนั้นก็ใช้ค้อนเล็กค่อยๆตีแต่งรูปร่างของเหล็กนะครับให้กลายเป็นทรงมีดตามที่ตั้งใจเอาไว้
ขึ้นรูปมีดนี่นะครับพ่อ ช่างสุยนะครับใช้แค่ค้อนอันเดียวเลยนะครับค่อยๆตีไปนะครับพลิกซ้ายพลิกขวาพ่อนี่ต้องตีไปเล็งไปตรงไหนหนักตรงไหนเบาก็ต้องแบบว่าพิถีพิถันมากจนตอนนี้จากจากแผ่นเหล็กนี่ออกมาเป็น รูปร่างของใบมีดแล้วครับ
จากนั้นก็ใช้เครื่องเจียตกแต่งแล้วก็ปรับพื้นผิวให้เรียบเนียนขึ้น จนกระทั่งเริ่มเห็นผิวของเนื้อเหล็กที่มีลวดลายเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นแล้วล่ะครับ แต่ว่าขั้นตอนที่จะทำให้มีดมีลวดลายที่สวยงามชัดเจนขึ้น ถือเป็นขั้นตอนสำคัญต่อจากนี้แหละครับ
โอ้นี่นะครับเมื่อกี้พ่อเอาไปจุ่มในในนั้นคืออะไรพ่อ
คือเป็นกรดอ่อนเพื่อจะดูว่าเหล็กกล้ามันอยู่ระดับไหนอันนี้มันโผล่พอดีแล้ว
อ๋อโอ้แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าพอมันขึ้นมาจากไอ้น้ำกรดนี่เราเห็นตัวลายมันโผล่แล้ว
ใช่ ใช่ครับมันจะกัด มันจะกัดไอตัวเหล็กที่อ่อนกว่า
อ๋อโอ้ยออกมานี่สวยมากเลยครับ
กรดตัวนี้จะกัดเหล็กที่มีคาร์บอนน้อยหรือว่าเหล็กอ่อนให้เจือจางออกไปครับทำให้ลวดลายของเหล็กแข็งหรือว่าเหล็กคาร์บอนสูงนั้นเด่นออกมาเกิดเป็นลายเส้นที่สวยงามเหนือจินตนาการคาดเดาไม่ได้ครับ เมื่อเริ่มเห็นลวดลายบางๆปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับกระบวนการทำมีดใบนี้ก็ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับเพราะจะต้องนำไปทำการเจียคมลับคมให้มีดมีความคมมากขึ้นครับแล้วก็ทำการตอกสัญลักษณ์ประจำตัวของช่างเพื่อเป็นเครื่องหมายการค้าก่อนที่จะทำการชุบแข็งในส่วนของคมมีดให้มีความแข็งแรงทนทานมากยิ่งขึ้นครับจากนั้นจึงนำไปแช่ทิ้งไว้ในน้ำกรดอีกครั้ง
ตอนนี้มีดที่ขัดขึ้นเงาขึ้นคมเสร็จเรียบร้อยพ่อเอามาแช่น้ำกรดแล้วครับ
ครับ เอามาเพื่อขับลายมัน
แช่นานไหมครับ
สี่สิบนาที
กลับมาดูอีกทีหลังสี่สิบนาทีนะครับว่าลายออกมาเสร็จเรียบร้อยนี่
อ่ะ
จะออกมาสวยงามแค่ไหน นี่นะครับออกมาเสร็จเรียบร้อย มีดเหล็กลายนะครับดูเห็น ชัดๆเลยว่าเป็นลายที่สวยงามมากส่วนตรงคมนี่จะเป็น เหล็กกล้าที่แทรกอยู่ระหว่าง เหล็กลายนะครับดูสวยแค่ไหน นี่นะครับมีดเหล็กลายของเรานะครับหลังจากที่ใส่ด้ามขัดเงา สวยงามเลยนะครับตอนนี้ก็ออกมาเป็นมีดที่สมบูรณ์แบบแล้วนะครับแต่ว่ากว่าที่จะออกมาเป็นมีดได้สวยขนาดนี้คงจะได้เห็นแล้วนะครับว่าวิธีการขั้นตอนในการที่จะเปลี่ยนเหล็กธรรมดาธรรมดาให้กลายมาเป็นมีดที่สวยขนาดนี้จะต้องใช้ทั้งจินตนาการอันสร้างสรรค์นะครับมีศิลปะศาสตร์วิชาแล้วก็ภูมิปัญญาของช่างตีมีดไทยครับ พ่อว่าทำไมเขาถึงชอบครับเสน่ห์มีดลายมันอยู่ตรงไหน
มันเป็นศิลปะธรรมชาติในเนื้อเหล็ก
อืม
แล้วมันมันเป็นแบบโบราณ
ครับ
แบบดั้งเดิมคนก็ชอบ
ความฝันสูงสุดของช่างตีมีดช่างสุยนี่มีไหมครับ
ก็ไม่ไม่ได้ใฝ่ใฝ่ฝันอะไรก็คิดว่าทำงานไปเรื่อยๆเพื่อเพื่อให้ลูกได้รับช่วงไปก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จ
บอกว่ามีดอ่ะมันเป็น เป็นส่วนหนึ่งของลมหายใจของผมไปแล้วผมภูมิใจที่สุด
อืม
ที่ได้เกิดมาเป็น ลูกหลานของตระกูลคนทำมีดถ้าเรามีการพัฒนามีการต่อยอดผมเชื่อว่าตราบใดที่ยังมีคนไทยก็ยังมีมีดอยู่
ถึงแม้ว่าการเดินทางตามหาเรื่องราวของมีดในวันนี้จะจบลงไปแล้วนะครับ แต่ว่าคุณค่าของมีดนั้นยังไม่จบแน่นอนครับ เพราะคงจะได้เห็นแล้วนะครับว่ามีดนั้นไม่ใช่เรื่องราวของเหล็กมีคมเพียงเท่านั้น แต่ว่าซุกซ่อนไว้ทั้งภูมิปัญญา ศาสตร์ความรู้ แล้วก็ศิลปะจากช่างฝีมือไทยที่น้อยคนนักจะรู้จักถึงความทรงคุณค่าของอุปกรณ์ใกล้ตัวของคนไทย ที่ยังขาดการสานต่อนะครับ ดังนั้นเราจึงต้องช่วยกันเผยแพร่ให้คนไทยได้รู้คุณค่า เพื่อที่จะรักษาศาสตร์วิชาที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษให้อยู่คู่กับวงการช่างมีดไทยและประเทศไทยสืบต่อไปอีกนานเท่านานครับ
นี่คือผู้ควบคุมจราจรบนฟากฟ้า
เราต้องรับผิดชอบเครื่องบินกี่ลำอะครับ
วันวันหนึ่งประมาณ ห้าหมื่น กว่าเที่ยวบินค่ะ
กว่าที่เครื่องบินจะทะยานลัดฟ้าได้ เขามีวิธีการเตรียมความพร้อมอย่างไร
รอบเครื่องเนี่ยจะเป็น ยี่สิบเอ็ด จุดที่เราจะเข้าไปเช็ค
ติดปีกความรู้ดูเบื้องหลังความปลอดภัยในแต่ละเที่ยวบินที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน ได้ในกบนอกกะลา ตอนจราจรเหนือเมฆวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ สิบนาฬิกาทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
เอากลับไปสักเล่มได้ไหม
ได้ครับผมมี
เอาไหนดีพี่
ออกแบบไว้สำหรับรายการกบนอกกะลาโดยเฉพาะเลยครับ
เป็นรูปกบเลยครับนี่ทำพิเศษเลยเหรอพี่
ใช่ครับผม ใช่ครับ
จริงเหรอ
สำหรับรายการโดยเฉพาะเลยครับ
ต้องบอกนะครับอันนี้ไม่ได้มาทำเพื่อความสะใจหรือว่าความแบบว่าระบายความแค้นอะไรแต่ว่าอันนี้มาทำเพื่อแบบทดสอบประสิทธิภาพการใช้งานนะครับของมีดว่าเราทำมาแล้วนี่มันใช้งานได้ดีจริงๆ